สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cashury Podcast นะครับ วันนี้นะครับทันอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องตัวสินทรัพย์ทางการเงินตัวหนึ่งนะที่อาจจะถูกหลงลืมไปหรือว่าถูกไม่ค่อยได้รับการให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ท่านมองว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งพวกแบบระบบบำนาญหรือว่าเงินเพื่อการเกษียณอื่นๆนะฮะ เพื่อที่ตัวเองจะได้มีเงินสำหรับการเก็บออมเป็นเงินบำนาญใช้ยามเกษียณนั่นเองครับ ซึ่งตัวที่ท่านกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือกอช หรือ กองทุนการออมแห่งชาติครับผม ซึ่งกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ จุดประสงค์เนี่ยเขาก็จะตั้งมาเพื่อให้คนไทยทุกคนเนาะมีการออมเงินและไปใช้ในยามเกษียณนั่นเองครับ ซึ่งก็คือเป็นจุดประสงค์ที่ อาจจะมีสินทรัพย์ทางการเงินหลายๆตัวที่เกิดขึ้นในลักษณะใกล้เคียงกัน ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวในนั้นที่มองไปเพื่อการเกษียณในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขามีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์อะไรกันนิดหน่อยเนาะ ท่านก็เลยอยากจะมาทำอัปเดตดู แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถลงทุนหรือว่าเก็บเงินกับกองทุนออมแห่งชาติได้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขที่จะสามารถสมัครได้เนี่ยครับ จะต้องมีเงื่อนไขตามนี้ก็คือ หนึ่ง เป็นคนที่มีสัญชาติไทยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่เปิดมาฟังเนี่ย ฟังภาษาไทยส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าข่ายเงื่อนไขนี้อยู่แล้วนะครับ เงื่อนไขที่สองคือมีอายุตั้งแต่ช่วงอายุ สิบห้า ถึง หกสิบ ปีครับ เพราะเราจะเก็บเงินเนี่ยไปเพื่อการเกษียณเนาะ ก็คือจะเก็บในช่วงของวัยทำงานหรือวัยที่เริ่มมีรายได้นั่นเองครับ ข้อที่สามคือจะต้องไม่อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญของทั้งรัฐหรือของเอกชนครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะมีพวกกบข ถ้าเป็นเอกชนอาจจะมีประกันสังคม มี Provident Fund ก็ไม่สามารถทำได้ครับ ข้อที่สี่ก็คือไม่อยู่ในกองทุนที่รับเงินสมทบจากนายจ้าง คือ Provident Fund ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ หรือข้อที่ห้าก็คือเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งครับ เพราะนั้นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่สามารถสมัครได้นะ ถ้าใครมีเงื่อนไขครบตามนี้ก็ถ้าเกิดพูดคร่าวๆก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรืออาจจะเป็นเจ้าของตัวเองเล็กๆ เอส เอ็ม อี หรือว่าอาจจะเป็นเกษตรกรนะ ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะฮะ ที่เป็นกลุ่มคนที่เป็นแรงงานที่ไม่ได้อยู่ในระบบนั่นเองครับ ก็สามารถสมัครได้ครับ คราวนี้ ฟังก์ชันหรือการเงื่อนไขของเขาคืออะไร เงื่อนไขของเขาคือสามารถออมเงินได้นะครับ โดยออมเงินเริ่มต้นเนี่ยครั้งละ ห้าสิบ บาท ต่อครั้งนะ ก็คือสามารถทำออมกี่ครั้งก็ได้ ไม่ได้มีความจำเป็นว่าเราจะต้องส่งเงินออมเท่ากันทุกเดือน เท่านั้นเท่านี้ไม่มีความจำเป็น เราสามารถนับเป็นครั้งได้ครับ แต่ครั้งหนึ่งห้ามต่ำกว่า ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นออมสูงสุดต่อปีเนี่ยก็คือไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาหารต่อเดือนเนาะก็อาจจะตกประมาณ สองพัน กว่าบาท ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ของไทยอาจจะมีรายได้ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ก็นับว่าเป็นการออมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่งก็อาจจะเพียงพอสำหรับการเกษียณในอนาคตนั่นเองครับ นั่นก็คือคอนเซปต์ที่ทำไมเขาถึงอยากจะสนับสนุนให้ออมประมาณราคาเท่านี้นั่นเองครับผม คำถามก็คือว่าแล้วถ้าเราออมเนี่ยเราจะได้เงินเมื่อไหร่ ก็คือเราจะได้เงินหลัง หกสิบ เพราะว่าเราตั้งใจจะเกษียณนั่นเองครับ ซึ่งการที่เราจะออมเนี่ยเป็นระยะเวลานานขนาดตั้งแต่ว่าเราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ สิบห้า ปีเนาะจนถึง หกสิบ ปีออมนานเนี่ยและออมโดยไม่ได้อะไรเลย ไม่ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมถูกไหม เพราะนั้นรัฐบาลก็เลยมีอะไรบางอย่างเพื่อมาจูงใจเรานั่นเองครับ ข้อจูงใจที่หนึ่งนะครับก็คือรัฐบาลเนี่ยจะสมทบเงินให้ตามช่วงอายุครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณยิ่งอายุมาก เปอร์เซ็นต์ที่รัฐบาลจะสมทบก็ยิ่งมีมากครับ ซึ่งอัตราการสมทบเนี่ยไม่ว่าจะในช่วงอายุไหนเนอะก็จะสูงสุดได้ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีในทุกช่วงอายุครับ ซึ่งถ้าช่วงอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง สามสิบ ปี รัฐจะสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมครับ อย่างสมมุติว่าคุณสะสมไป หนึ่งพัน รัฐก็จะสะสมให้อีกคุณอีก ห้าร้อย บาทนั่นเองครับผม ก็คือเพิ่มให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าอายุ สามสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ปี รัฐจะสมทบให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วง ห้าสิบเอ็ด ถึง หกสิบ ปี รัฐก็จะสมทบให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็จะไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเรามาคิดกันคร่าวๆก็คือว่าสมมติเราออมเงินสะสมสูงสุดเลย ก็คือออมที่ สามหมื่น บาทต่อปี แน่นอนว่าต่อให้เป็นช่วงอายุที่น้อยที่สุดเนี่ยเราได้สมทบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราได้เงิน หมื่นห้าพัน เนาะ เราก็ได้สูงสุดก็คือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถูกไหม เพราะนั้นถ้าเกิด หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยเรามาคิดก็คือจะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของเงิน สามหมื่น บาทนั่นเอง ก็แสดงว่าถ้าเกิดเราออมเงิน สามหมื่น บาท เราก็ได้ผลตอบแทนมา หกเปอร์เซ็นต์ โดยที่รัฐบาลสะสมให้ตั้งแต่ก้อนแรกนั่นเองครับ นี่ก็คือประโยชน์ที่หนึ่งเนาะ ประโยชน์ที่สองก็คือเงินบำนาญสูงสุดตลอดชีพแบบรายเดือนเนี่ยอาจจะสูงได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเริ่มเมื่อไหร่และออมมากน้อยแค่ไหนเนาะ ข้อที่สามนะครับ จะได้รับการคุ้มครองเงินต้นครับผม และก็ผลตอบแทนเนี่ยรัฐบาลก็จะมีการค้ำประกันให้ว่าผลตอบแทนตอนคุณอายุ หกสิบ นะ คุณต้องมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนของ เจ็ด ธนาคารที่นำมาเบนช์มาร์กนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายก็คือผลประโยชน์ก็คือเรื่องของการลดหย่อนภาษี ก็คือลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามหมื่น บาทต่อปี ก็คือสมทบเท่าไหร่ ลดหย่อนภาษีได้เท่านั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าคุณจะออมเท่าไหร่ ข้อที่หนึ่งคือคุณจะได้เงินสมทบ ข้อที่สองคุณมีโอกาสได้บำนาญที่โอเคตลอดชีพ ข้อที่สามคือเขาการันตีผลตอบแทนระดับหนึ่ง และข้อที่ สี่ ข้อสุดท้ายก็คือลดหย่อนภาษีสูงสุดที่ สามหมื่น บาทต่อปีตามเงินสะสมนั่นเองครับ เพราะนั้นนะครับนี่ก็คือประโยชน์ทั้งหมดของกอชครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะไม่ได้มีเงิน หรือว่าไม่ได้ทำงานในระบบ ซึ่งไม่มีหลัก อะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยในเรื่องการออม ก็ฝากกอชตัวหนึ่งไว้สำหรับการพิจารณานะครับ ซึ่งการช่องทางการสมัครและการสะสมเงินออมเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแอปของทางกอชเอง ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ สำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศ สถาบันการเงินชุมชน เครือข่ายรับสมัครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธกส ธนาคารออมสิน ธอส กรุงไทย ธนาคารอิสลาม พร้อมเพย์ เซเว่น โลตัส บุญเติม ไปรษณีย์ไทยต่างๆ เป็นต้นนะครับ ก็ ก็อาจจะเป็นสินค้าทางการเงินตัวหนึ่งเนอะที่เพื่อนๆหลายคนหนึ่งก็ไม่ได้มีโอกาสพูดถึง แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าถึง แต่สำหรับใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้อยู่ในระบบการทำงาน อาจจะเป็นเกษตรกร อาจจะเป็นฟรีแลนซ์แล้ว ไม่ได้อยากจะเสี่ยงเรื่องการลงทุนกองทุนหรือหุ้นเนี่ย อย่างน้อยก็ออมเงินในกอชนะครับ ก็จะเป็นตัวทุ่นแรงได้อย่างหนึ่งสำหรับวัยเกษียณนั่นเองครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพราะว่ามันฟรีครับผม แล้วก็มันจะช่วยทางพวกเราได้อย่างมากเลยครับ ที่จะกระจายความรู้เนาะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชม แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกมากๆกับการลงทุนนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ